สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีวางผ้านะคะ วางผ้ากางเกงหัวยางยืดนะคะ ให้นักเรียน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอต่อๆไปนะคะ มาชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราสร้างแพทเทิร์นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ นักเรียนก็เตรียมผ้า เตรียมผ้าขนาดหนึ่งเมตรครึ่ง หรือใครมีผ้าขาวม้าก็หนึ่งผืนนะคะ เอาด้านที่ ด้านที่เราไม่ได้โชว์ออกอย่างนี้นะคะ วางทบกัน กว้างประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง หน้าผ้า อ่าสี่สิบห้านิ้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวครูวัดดู เพราะว่าเป็นผ้า ผ้า ผ้า ฝ้ายพิมพ์ลายค่ะสี่สิบห้านิ้วนะคะ หน้ากว้างสี่สิบห้านิ้ว ยาวหนึ่งเมตรครึ่ง นักเรียนก็วางทบอย่างนี้นะคะ พอวางเสร็จนักเรียนก็เอาแพทเทิร์นที่นักเรียนมีที่สร้างไว้เมื่อวานนี้ นะ วางชิดมาข้างบน ด้านนี้ก็ ชิดมาเกือบเกือบถึงริมโต๊ะ อ่า อันนี้เผื่อข้างบนครึ่งนิ้วนะคะ เราก็กัดเข็มหมุดไว้ ทีนี้เราเหลือด้านข้างนู้นก็เป็นหัวกางเกงกับกระเป๋า ทีนี้ อ่า ครูจะสาธิตวิธีแยกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สะโพกกว้างขึ้น เผื่อยางกว้างขึ้น เผื่อเราจะสวมใส่ได้ง่ายขึ้น แต่ให้เราสร้างแพทเทิร์นขนาดนี้ก่อน แล้วเรามาแยกทีหลังนะคะ โดยเราก็ผ่าไปอย่างนี้นะคะ ผ่าตามนี้นะคะ ตรงกลาง ผ่าอย่างนี้นะคะ ให้แยกออก เพื่อที่จะให้หลวมขึ้นนะคะ ถ้าตามแพทเทิร์นเลยเขาก็จะหลวมแค่หนึ่งนิ้ว ก็ยังใส่ไม่ค่อยสบาย แต่เราทำแพทเทิร์นไว้อย่างนี้เพื่อที่จะแยกออกนะคะ เราก็แยกออกไปอย่างนี้ แยกออกไปประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน ขยับไปอีกนิดนึง แยกประมาณนี้ อึ๊บ โอ้ลมแรง นี่นะคะ แยกไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้ดูประมาณ แยกออกไปประมาณสามนิ้วนะคะ ช่องนี้สามนิ้ว แยกออกไปเพื่อที่สะโพกหลวมขึ้น ตรงเอวหลวมขึ้น เวลาเราใส่ยางดึงขึ้นตัวจะได้ดึงง่าย ถ้าเราไม่แยกออก มันก็จะดึงขึ้นยาก มันจะคับเกินไป แต่ว่ามาตรฐานกางเกงเราต้องสร้างอย่างนี้ก่อน แล้วเรามาแยกทีหลังได้นะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นทรงต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะ หลวมขึ้นมาหน่อยเห็นไหมคะ ความหลวมก็จะเพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับเรา ทำขายหรือทำใส่เองเป็นชุดนอน คราวนี้ชาย เดี๋ยวนะคะ กัดเข็มหมุดให้ดูก่อน คราวนี้ชาย อันนี้ด้านหลังนะคะ เวลานักเรียนกลิ้งทำเครื่องหมายไว้นะ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ทำกระเป๋าเราก็จะรู้ว่า เวลาเวลาเรากลิ้งเราก็จะรู้ว่ากระเป๋าตรงด้านที่มีกระเป๋าคือชิ้นหน้านะคะ ตรงชายเห็นไหมคะ ก็จะเหลือมิล เราก็อาจจะลดความยาวได้นะคะ ตัวนี้ยาว สามสิบสี่ ก็ลดไปสักนิ้วหนึ่งก็อาจจะเหลือ สามสิบสาม ก็พับเล็กๆเอา หรือใครชอบยาวๆก็ต่อเป็นขอบออกมานะคะ ถ้าถ้าผ้ามีแค่เม็ดครึ่ง ถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้ก็ต้องเพิ่มเนื้อผ้านะคะ ซื้อมาสัก สองเมตรหรือเมตรเจ็ดสิบห้านะคะ จากนั้นนักเรียนก็ตัดออกมาเลย วิธีตัด ตัดตามนี้นะคะ เผื่อครึ่งนิ้ว เผื่อครึ่งนิ้ว อ่า พอได้อย่างนี้แล้ว ตรงนี้ก็เผื่อครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าใส่ยางเราไม่เผื่อเยอะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ อ่า พอได้อย่างนี้แล้ว เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาให้มันปรับให้มันสูงขึ้นมาเท่ากันพอดี ต่ำไปนิดนึง อ่า อ่า ได้แล้ว เส้นตรงนี้ก็ ครึ่งนิ้วตลอดนะคะ ครึ่งนิ้วตลอด ก็ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ตัดไปนะคะ ตัดไปแล้วเดี๋ยวเราก็กลิ้งออกมา ตรงนี้คือ แบ่งเป็นสองชิ้นนะคะ ชิ้นฝั่ง ขาซ้ายขาขวา อ่า พอได้อย่างนี้แล้ว ด้านนี้ เป้าหลังขาท้องขาหลังก็ตัดไปเลยนะคะ ชิ้นชิ้นหลังจะใหญ่กว่าชิ้นหน้าประมาณหนึ่งนิ้วจากช่วงนี้นะคะ ช่วงท้องขาเนี่ยช่วงเส้นตะเข็บเนี้ยนะคะ จะห่างกันหนึ่งนิ้วนะคะ ที่ครูพาสร้างแพทเทิร์นเมื่อวานนี้นะคะ นักเรียนไปทบทวนดู เผื่อจำไม่ได้ก็ไปเปิดวิดีโอดูซ้ำๆนะคะ ก็ตัดอย่างนี้ พอตัดอย่างนี้แล้วผ้าด้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาตัด นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็กลิ้งนะคะวิธีกลิ้งก็โดย นักเรียนก็เอากระดาษกลิ้งมา สีอะไรก็ได้เอาสีแจ่มๆหน่อยจะได้มองเห็นนะคะ นักเรียนก็กลิ้ง เอาลูกกลิ้งเรามา เพราะว่าเราวางผ้าคนละด้าน อ่าเราดเออวางด้าน ด้านที่เรา ไม่โชว์ออกควรจะมีไม้บรรทัดเล็กๆนะคะนำทางเพื่อที่เส้นจะได้ตรง นะคะพอได้อย่างนี้แล้ว ตรงเป้าก็กลิ้งนะคะกลิ้งไปอย่างนี้นะคะกลิ้งรอบหมดเลยพอกลิ้งไปเสร็จ แล้วเราก็กลิ้งข้างล่างก็หงายแพทเทิร์นขึ้นกลิ้งข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้กระเป๋านักเรียนก็สอดเข้าไป นะทำปากกระเป๋าไว้ เวลาเราแปะกระเป๋าเราจะได้รู้ตำแหน่งนะคะอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งด้านล่าง อืม ก็เป็นลักษณะนี้อ่าแล้วเดี๋ยว เราก็ไปตัดนะคะดูขนาดกระเป๋าไว้เท่าไหร่ สิบสี่เซน สิบสี่คูณสิบหกนักเรียนก็จำของนักเรียนไว้ที่เหลือก็ตัดให้หมดเลยกลิ้งให้หมดเลยนะคะจากนั้นวัดตรงนี้ดูว่ายาวเท่าไหร่เพื่อที่เราจะทำขอบข้างบนนะคะขอบที่เราจะไปใส่ยาง วัดไปสุด นู่นเลยสุดที่เราเผื่อเย็บเลยยี่สิบเจ็ดนิ้ว อ่า อันนี้ พับไปคราวนี้เอาผ้าที่เหลือมา ตรงนี้เป็นสันทบ นักเรียนก็วัดมายี่สิบเจ็ดนิ้วเมื่อกี้ที่ครูวัดไว้ยี่สิบเจ็ดนิ้วอยู่ตรงไหน อ่าอันนี้เขา อ่าไม่เป็นไรตรงนี้ทำกระเป๋าที่เหลือข้างนู้น นี่ยี่สิบเจ็ดนิ้วอยู่ตรงนี้เราก็วัดตั้งแต่ ทบนะคะตรงนี้เป็นทบผ้าวัดมายี่สิบเจ็ดนิ้วเท่ากันเผื่อเย็บนิดนึงนะคะเผื่อขาดเผื่อเหลือ เดี๋ยวนะ ครูหา ปากกาก่อน อ่า ดูนะนักเรียนดูตรงนี้ทบผ้า ผ้าที่เหลือตรงนี้ก็วัดมายี่สิบเจ็ดนิ้วยี่สิบเจ็ดนิ้วมาจากไหน ก็มาจากตรงเอวเอวด้านบนนี้ที่เราวัดเอวนี่ ยี่สิบเจ็ดนิ้ววัดถึงผ้าที่เราเผื่อตะเข็บเลยนะคะ นี่คือส่วนที่มาคือตรงนี้ จากนั้น ทำเครื่องหมายไว้ ยี่สิบเจ็ด นิ้วอยู่ตรงนี้ จากนั้นนักเรียนก็ ทำขอบนิ้วครึ่ง เพราะว่าเราจะใส่ยางขนาดหนึ่งนิ้วกระเบียด เราก็ต้องทำนิ้วครึ่งทบมาอย่างนี้ก็จะได้ สาม สามนิ้วนะคะ สามนิ้วเราก็จะเผื่อตะเข็บ ข้างอ่า หนึ่งนิ้ว ก็จะเป็นสี่นิ้วนะคะ นี่นักเรียนก็แต้มไปอย่างนี้ สี่นิ้ว เดี๋ยวตัดอันที่เป็นขนขนนี่ออกก่อน นะคะ ถ้าริมผ้ามันเป็นขนขนอย่างนี้นักเรียนตัดออกทิ้งไปเลย เราไม่ใช้ พอได้อย่างนี้แล้วเมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้ ตัดเผื่อเย็บมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เผื่อขาดเผื่อเกิน อ่า จากนั้นเอานี้มาสี่นิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้วอย่างนี้ แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นเลย ขีดเส้น ขีดเส้น แล้วก็ ตัด ตัดตามนี้เลยนะคะ ตัดตามเส้นเลย ตรงนี้คือเราจะไปใส่ยางนะคะ เราจะไปต่อใส่ยาง เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีทำ ใส่ขอบนะคะ อันนี้เป็นขอบ อ่า ขอบที่เราจะใส่ยาง คราวนี้กระเป๋า กระเป๋าเรากว้าง สิบสี่คูณสิบหก นักเรียนก็ตัดกระเป๋าไว้เลย วันนี้ทำกระเป๋าแปะแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวตัวต่อไป ครูก็จะสอนแบบมีตะเข็บข้างกระเป๋าข้างนะคะ ใส่ยาง และตัวต่อไปก็จะสอนกางเกงรูปทรงต่างๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าไปทำขายเช่น กางเกงโม้ง ใครอยากได้กางเกงโม้ง กางเกงขาก๊วย รอนะคะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปนำเสนอ แล้วใครอยากได้แบบไหนก็ คอมเมนต์มานะคะ ครูก็จะหา ค้นคว้าแล้วก็มาสอนทำให้นะคะ บางอัน ครูไม่ได้ใช้ประจำครูก็ต้องไปค้นคว้าด้วยนะคะ เพื่อมาเพิ่มเติมให้นักเรียน สิบสองคูณสิบหก เราก็วัดไปเลยกระเป๋าเราจะเอาแค่ไหนเหลือ เหลือปากกระเป๋าไว้ประมาณนี้ ประมาณสามเซนนักเรียนก็แปะ เอาไว้ไปทำกระเป๋าแปะนะคะทำเป็นแปะสี่เหลี่ยมก็ได้อันดับแรกง่ายๆ นะคะ แล้วก็ทุกอย่างกิ้งนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกิ้ง กิ้งเตรียมไว้ไปเย็บนะคะอ่ะ เสร็จไปแล้ว นี่กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าปากข้างหน้าสองใบ พาทำแบบง่ายๆเผื่อเผื่อใส่นอนใส่เที่ยวได้นะคะทรงนี้ใส่ได้ทั่วไปค่ะ ตัดเป็นกางเกงผ้าขาวม้าตัดขายได้นะคะ ใครมีผ้าผ้าขาวม้าก็เอามาตัดนะคะ อ่ะ เสร็จพอดี เดี๋ยวเตรียมไปเย็บ เดี๋ยวครูก็จะไปเย็บให้ชม เดี๋ยวครูจะเอาผ้าขาวม้ามาลองวางดูว่าผ้าขาวม้าหนึ่งผืนพอไหม เผื่อนักเรียนซื้อผ้าขาวม้ามา จะได้ รู้วิธีวาง นักเรียนก็ทบมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าขาวม้า แล้วดูลายให้ตรงกันนะคะ เพื่อความสวยงาม ดูลาย จากนั้นหัวนักเรียนอยากเอาเชิงเขาไว้ด้านบน ก็เอาไว้ด้านบน อยากเอาเชิงเขาไว้ด้านล่าง ก็เอาไว้ด้านล่างแล้วแต่นักเรียนนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอาแพทเทิร์นเรานี่แหละ อันเมื่อกี้นี่แหละ มาวางดูว่า ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนมันพอไหม นี่ พอ พอนะคะ ขาดหน่อยนึงนักเรียนก็มาลดจุดนี้เอานะคะ ลดส่วนนี้เอาเห็นไหม ก็จะพอดีหรือ หรือถ้าถ้าคนตัวใหญ่ไม่อยากลดไซส์ เอ็กซ์ แอล นักเรียนก็มา ตัดส่วนที่เศษผ้ามาต่อตรงเป้า เป้าด้านหลังได้นะคะ เออด้านหลังอยู่ทางนู้นขอโทษที นี่ด้านหน้าให้พอดี แล้วด้านหลังถ้าเกิดผ้ามันไม่พอเห็นไหม ผ้ามันไม่พอมันขาดอยู่หน่อยเดียว นักเรียนก็ตัดมาต่อเป้าด้านหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาแต่เย็บให้แน่นอย่าให้หลุดให้ลุ่ยนะคะ อ่า เสร็จ เดี๋ยวคลิปหน้า ครูจะมาสอนวิธี คลิปหน้าครูจะมาสอนวิธีเย็บนะคะ ให้นักเรียนติดตามเข้ามาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ